สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบายทินทบบัณฑิตนะฮะเอาครับพรประภา รถแจ็คสเปโร่ครับ ออกมาแล้วครับ โอ้งานขุดบ่อฮะของวิเชียรพืชผลฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับแหมคันนี้หล่อสุดแล้วครับในทีม <laughs> เอาครับเปิดบ่อใหม่นะฮะอีกที่หนึ่ง หลังจากที่เราพาไปดูการขุดสระหนึ่งไร่ที่ความลึกสิบสองเมตรนะครับแหมเสียดาย สระลูกนั้นฝนตกเลยฮะผมก็เลยไม่สามารถตามงานให้กับทาง เอฟ ซี ได้รับชม ได้จบเรื่องราวครับ มาแล้วครับพระเอกเราอีกคันหนึ่ง คันนี้ขายดีฮะ <laughs> จากทิพย์ฮะหัวลาย ท่านผบฮะผบหมายถึงว่าเป็นผัวที่บ้านนะครับ <laughs> นี่ ปะไปดูลีลาเขาปีนบอร์ดสักหน่อยหนึ่งครับ เอาแบ็คโฮมาคันหนึ่งนะฮะผู้ชม เพราะว่าระยะทางนี่วิ่งไกลอยู่วันนี้ อีกคันหนึ่งครับ เอาไปตีป่าอยู่ สามสองศูนย์ ดี ทู ครับ Caterpillar นะฮะ ของอาเฮียวิเชียรพืชผลครับ หกพัน ชั่วโมงครับผู้ชม เริ่มแล้วครับเริ่มชันเริ่มลึกแล้วล่ะ นี่ก็ประมาณช่วงช่วงเช้าผู้ชมประมาณ สามโมงนิดๆฮะ เกือบสี่โมงครับ สามโมงกับอีกสามสิบห้านาที ผมพาดูคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลากยาวได้สัก กี่นาทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ รถค่อนข้างที่จะบางตาครับ วิ่งสายไกล มากันครบนะยกเว้นแบ็คโฮ ถ้าสองคันก็คงจะต้อง เหงาหน่อยนึง ก็เลยมาแค่คันเดียว อีกคันหนึ่งอย่างที่บอกครับไปตีป่าอยู่ เดี๋ยวมาร่วมลุ้นด้วยกันครับคันจากทิพย์นี่เขาบอกว่าฮือฮาตลอด <laughs> วิเชียรพืชผลก็อยู่โซนสระแก้วค่อนมาทาง ประเทศเพื่อนบ้านนะผู้ชม ใกล้ๆกันกับเขต อำเภอ อรัญญประเทศนะฮะ ถ้าบอกว่าอรัญนี่น่าจะทราบกันดี โอ้ เจอกับดินแข็งนะผู้ชม ว่างเว้นจากรถ สิบล้อเข้ามาครับแมคโครต้องขูดฮะต้องขูดด้วยรอไม่งั้นนี่เสียเวลาในการขุดฮะ ดูจากทรงแล้วครับใช่เลยครับ ขูดดินมารอไว้กองตรงนี้แหละ ดินเหนียวแข็งๆแล้วครับ ถ้าอีกค่ายหนึ่งมาขุดนี่น่าจะร้องจากแล้วฮะ ได้สระสวยเลยนะครับเจ้าของที่เยี่ยมเลย มีคันสระด้วยนะครับ เอาไว้กันตกฮะ แต่ว่าไม่มีชาน ก็ใช้เป็นความลาดเอียงฮะ อีกนึงคือดินแข็งมาก ยังไงก็ไม่พังเลยฮะสระ เอา เกลี่ยเลยนึงครับไม่งั้นรถอาจจะยกครับ เพราะว่า ต้นตำรับของจักรทิพย์หัวลายต้องยก ไป โอ้แรงดีครับแรงดี นี่แหละครับเท่าแก่วิเชียรถูกอกถูกใจฮะก็เลยต้องเลือกใช้เป็นฟูโซ่ครับผู้ชม ลองเอาหมดละทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นอีซูฮีโน่ ฟูโซ่ยูดีนะครับ สุดท้ายครับมาลงตัว กันที่ฟูโซ่นี่แหละครับ ด้วยเหตุผลหลักๆก็คือเขาบอกว่าเป็นราชาแห่งบ่อดินฮะ แล้วก็ตอนนี้คือค่าตัวนี่ก็ไม่ถือว่าแพงครับผู้ชมถือว่าสมน้ำสมเนื้อ อ่ะมาแล้วครับ พี่บอย สี่สิบฮะ <laughs> ฉายาเขา บอยสี่สิบนะครับ สี่สิบนี่ไม่ได้หมายถึงอายุนะครับ สี่สิบนี่หมายถึงความเข้มข้นนะครับผู้ชม <laughs> ฉายานี้นี่ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายนะฮะสอรวงข้าว โอ้ เป็นผลดีเลยครับ โกยดินไว้รอฮะตักแต่ละดอกครับอุ้มๆเน้น เน้นเน้นเนื้อเนื้อครับผู้ชม อ่านี่ถือว่ายืนเสมอกับสิบล้อฮะ เอาสิบล้อเราเข้ามากันเงื่อนข้ามที่ทีๆแล้วครับ โอ้ถ้าดินประเภทนี้ฮะไปถมที่สุดยอดเลย แน่นดีครับทั้งเหนียวทั้งแน่นทั้งแข็ง <laughs> เขาบอกว่าต้องทิ้งไว้ประมาณราวๆสักสี่เดือนนะฮะ แต่ส่วนมากบ้านเราครับ ถมปุ๊บก่อสร้างปั๊บเลย ทุกวันนี้มันมีสูตรฮะรัดขั้นตอน งานนี้วางท้ายไม่ได้นะครับถ้าวางท้ายนี่ลอยเลยครับผู้ชม งานนี่มีตลอดครับสำหรับทีมวิเชียรพืชผลนะฮะ หลายคนก็ยังงงสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ทีมนี้เท่าแก่เขาหางานยังไงครับ งานในวิ่งมาชนเลยคุณผู้ชม ต้องรันคิวให้ดีครับ <laughs> หลายคนก็อยากจะเรียกใช้บริการฮะ นั่นก็เพราะว่าตอบโจทย์ฮะ ทั้งในเรื่องของการบริการ แล้วก็เรื่องของระยะเวลาผู้ชม แป๊บๆฮะ ผมที่สองสามไร่เนี่ย ไม่กี่อึดใจไม่กี่วันแล้วครับ เสร็จเร็วทันใจฮะ ต้องเรียกใช้วิเชียรพืชผล อ่ะ เรียบร้อยฮะ ปิดคลิปกับคันของพี่บอยนี่แหละ ขอบพระคุณมากครับ สำหรับการติดตามและรับชม เจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้านะครับ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ อ้าว มีสามแปดลงมาด้วยเนี่ยสามแปดรอเป็นช็อตหน้าเลยนะผู้ชม คลิปหน้านะฮะ อย่าลืมติดตามกันครับ